สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเฮียตี๋ล้อโตนะคะ กับสาขาหนึ่งพนัสนิคม สาขาสอง หนองตำลึงและสาขาสามพานทองนะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวเช่นเคยค่ะ กับลูกค้าที่มาเปลี่ยนล้อกับยางกับเรานะคะ กับ Racing R ขอบ สิบแปด หก รู Offset สามสิบห้า ขอบดำนะคะ และยาง สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ Lenso D-ONE นะคะ กับรถเชฟโรเลตโคโลราโดปี สองพันสิบสอง นะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Racing R ของเรานะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจล้อหรือยางหรือโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็สามารถโทรมาโทรมาหมายเลขข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ขอฝาก Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
You and me together, we could be anything, anything. You and me together, we could be anything, anything.